สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม วันอาทิตย์สุดสัปดาห์แต่ยังมีฟุตบอลน่าสนใจต่อการแข่งขันหลายต่อหลายรายการโดยจะเป็น เอฟ เอ คัพอังกฤษและเกาโชเซเรียอาอิตาลี จึงคัดที่เด็ดมาให้คลิปนี้ สอง คู่และกลุ่มไลน์อีก สาม คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมที่เด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาสี่ทุ่มครึ่งในศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษ บอร์นมัธเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยคู่นี้แมนซิตี้ต่อ ศูนย์จุดสองห้า ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นบอร์นมัธชนะ หนึ่ง ครั้งเสมอ ศูนย์ ครั้งและแมนซิตี้ชนะ สี่ ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของเดอะเชอรี่ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ เข้าวิน สี่ เสมอ หนึ่ง เสีย ห้า และจบสกอร์สูง หก ครั้ง ทางด้านทีมเยือนเรือใบสีฟ้า สิบ เกมหลังสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า เข้าวิน หนึ่ง เสมอ หนึ่ง เสีย แปด และจบสกอร์สูง ห้า ครั้ง คู่นี้แอดมินมองว่าทีมเยือนแมนซิตี้น่าจะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง แม้เลทจะเปิดมันแบบน้อยนิดชนิดที่สามารถพลิกได้ทุกเวลา แต่ด้วยศักยภาพของขุมกำลังและการเบรกทีมชาติเข้ามาพอดี ก็น่าจะพอที่จะช่วยเรียกสติและสมาธิกลับมาได้ ขณะที่เจ้าบ้านบอร์นมัธที่ต้องเสียสองแนวรับไปกับการติดโทษแบน แถมแผงรับช่วงนี้ก็จัดว่าแจกบ่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เพราะเสียไปแล้ว แปด ประตูจาก ห้า เกมทุกรายการ แถมช่วงเวลาดังกล่าวพวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยในช่วง เก้าสิบ นาที ดูทรงแล้วไม่น่าจะต้านทานความกระหายของทีมเยือนได้ เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่เชียร์ฝั่งทัพเรือใบสีฟ้าดีกว่า ฟันธงแมนซิตี้บุกชนะบอร์นมัธ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีกคู่เวลา ห้า ทุ่มในศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลี อินเตอร์มิลานเจอกับอูดิเนเซ่ โดยคู่นี้อินเตอร์มิลานต่อ หนึ่งจุดสองห้า ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นอินเตอร์มิลานสามารถชนะได้ ห้า เกมรวด ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของอินเตอร์มิลานชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เข้าวิน สาม เสมอ หนึ่ง เสีย หก และจบสกอร์สูง สี่ ครั้ง ขณะที่ทีมเยือนอูดิเนเซ่ สิบ เกมหลังสุดชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม เข้าวิน เจ็ด เสมอ ศูนย์ เสีย สาม และจบสกอร์สูง สี่ ครั้งคู่นี้เจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานพวกเขาเป็นทีมที่มีผลงานในบ้านดีมาก พอ ห้า เกมหลังพวกเขาสามารถชนะได้ถึง สี่ เกม แมตช์นี้ต้องเตรียมรับมือกับอูดิเนเซ่ทีมเยือนที่ผลงานนอกบ้านค่อนข้างย่ำแย่ พอ ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น เลยราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่รองทางฝั่งทีมเยือนดีกว่า พอแอดมินมองว่าอินเตอร์น่าชนะไม่ได้ในเกมนี้แต่น่าจะเป็นการแค่ยิงเฉือนเท่านั้น เพราะอูดิก็เป็นทีมที่เล่นรับได้อย่างเหนียวแน่นและเคี้ยวยากพอสมควรบวกกับทางเจ้าบ้านทีมเยือนที่เกมนี้จะไม่มีลอตาโรมาร์ติเนสกองหน้าคนสำคัญ น่าจะทำให้ประสิทธิภาพลดลงไปอย่างมาก แถมต้องมีการ rotation ผู้เล่นไว้เพื่อเก็บไว้เจอกับเอซีมิลานในบอลถ้วยกลางสัปดาห์นี้ แถมต้อง rotation นักเตะไว้เพื่อเจอกับเอซีมิลานในบอลถ้วยกลางสัปดาห์หน้าอีกด้วย จึงเชื่อว่าอินเตอร์น่าจะทำได้แค่เฉือนคู่แข่งได้ในคืนนี้ เพราะฉะนั้นขออยู่รองทางฝั่งทีมเยือนดีกว่า ฟันธงอินเตอร์มิลานชนะอูดิเนเซ่หนึ่งประตูต่อศูนย์
โปรเอาใจสมาชิกใหม่ ฝาก ห้าร้อย บาทได้ถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ลุ้นสเต็ป ห้าพัน บาท ต่อที่ สอง เข้าร่วมกลุ่มบอล วี ไอ พี แจกทีเด็ดฟรีทุกวัน ต่อที่ สาม ดูบอลสดฟรีตลอดชีพ สนใจโปรโมชั่นหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ